เออ เออ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดี
ศาสตราจารย์
สวัสดีจ้ะ
เอ่อที่นี่ที่ไหนนะครับเนี่ย
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ Hogworlds เมื่อ100 ปีก่อน
ฮะ
เอาล่ะเรื่องมันค่อนข้างที่จะยาว ก็อาจจะรวบสั้นๆแบบนี้ก็คือศาสตราจารย์ใหญ่และศาสตราจารย์ทั้งสี่ท่านอีกสี่ท่านน่ะช่วยกันสร้างที่นี่ขึ้นมาจากภาพในหนังสือของศาสตราจารย์ใหญ่หรือในความทรงจำของศาสตราจารย์ใหญ่ศาสตราจารย์ก็ไม่แน่ใจแต่เป็นการสร้างขึ้นมา ย้ายพวกเราเหล่าผู้วิเศษที่อยู่ใน Hogworlds มาที่นี่เพื่อความปลอดภัยหลีกหนีจากผู้ช่วงชิง นั่นล่ะ คือบทสรุป ถ้าถามศาสตราจารย์ท่านอื่นมันอาจจะยาวกว่านี้แต่ว่าเท่าที่ศาสตราจารย์สรุปได้ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันดับแรกพวกคุณไม่สามารถใช้ไม้กวาดได้ที่นี่ไม่สามารถใช้ วิทยาการเวทการบินได้ สองพวกคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบช่วยเหลือและพึ่งพากัน อันดับแรกเลยคือที่นี่อาจจะหาอาหารได้ยากนัก อาจจะต้องมีการ หาอาหารกันเอง จับปลาล่าสัตว์อะไรก็ว่าไป พวกคุณต้องเดิน ไกลมาก มากๆเท่านี้แหละที่ศาสตราจารย์บอกได้นะ
โอ้เออเออเออครับ
อืม ก็ มันก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สับสนมากๆสำหรับพวกเธอตอนศาสตราจารย์มาที่นี่ครั้งแรกก็สับสนเช่นกันแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวพวกเธอเดินเข้าไปสมทบกับเพื่อนๆ แล้วก็ถามเรื่องราวต่างๆอีกทีก็ได้ จะได้ รู้ว่าควรจะทำยังไงแล้วก็จัดการตัวเองยังไงดี แต่ตอนนี้ก็อาจจะต้อง เข้าปราสาทก่อน
อ๋อได้ครับศาสตราจารย์
อืม
ครับศาสตราจารย์
เออศาสตราจารย์ครับ
เอเลนอร์
ว่าไง
ผมมีคำถามนะครับ
อืม
แล้วเพื่อนๆคนอื่นกับศาสตราจารย์ท่านอื่น
ได้ยินฉันหรือเปล่า
อ๋อฉันได้ยินแล้ว
ปลอดภัยกันหรือเปล่าครับ
โอ้แบบว่าฉันต้องปรับสายตาอีกนิดหน่อยนะเธอไปก่อนได้
ก็
อ๋อ
เลย
ปลอดภัยนะแต่ว่าก็บางคนก็เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บอย่างที่คนที่ศาสตราจารย์เห็นก็มีคนชื่ออะไรนะ
ได้เลย
คุณเคสที่อยู่บ้าน เรเวนคลออยู่ปีห้าน่ะ เหมือนเขาจะโดนอะไรไม่ดีมา
พี่เคสเหรอครับ อ๋อโอเคครับ
แต่ไม่รู้ตอนนี้อาการเขาเป็นยังไงเพราะว่าศาสตราจารย์ไม่ได้ตามเข้าไปตอนที่เขาเดินจะไปตรง ข้ามไปสะพานน่ะ เพราะว่าศาสตราจารย์ต้องอยู่รอเด็กๆคนอื่นๆด้วยแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยตรงนี้
โอ้เมลิสาเหรอ
ใช่แล้วพี่กู๊ด
โอ้ พี่มึนหัวมากเลยนะ
อ๋อ
อืมแต่เราไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหม
จริงๆตอนแรกเหมือน สถานการณ์มันแปลกๆหนูกลัวก็เลย เข้าหอนอนอีกรอบนึงน่ะก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
ถ้าฟังไม่ผิดเมื่อกี้คือเราย้อนกลับมาเมื่อ100ปีก่อนนะ ในหนังสือ เอ๊ะ ถึงแล้วเหรอ
เธอเห็นข้างหน้าหรือเปล่าเป็นสะพาน
เห็นค่ะศาสตราจารย์
อ่ะ
ครับศาสตราจารย์
นั่นแหละเธอเดินข้ามสะพานไปนะแล้วก็ตรงสะพานมันจะมีจุดหนึ่งที่มีหินขวางอยู่ คุณก็จะต้องปีนขอบสะพานข้ามไปซึ่งจะต้องระวังค่อนข้างมากเพราะว่าสามารถตกลงไปข้างล่างได้
ศาสตราจารย์คะสอบถามค่ะ
เอ่อ หืม อืม
ตอนนี้ไม้กวาดก็ยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ไม่ได้จ้ะ ที่นี่จะใช้ไม้กวาดไม่ได้เลยนะ
โอเค
จนกว่า จนกว่าศาสตราจารย์ใหญ่หรือว่าศาสตราจารย์ท่านอื่นเขาจะประกาศเกี่ยวกับเรื่องของไม้กวาดแล้วนะแต่ว่าที่รู้ๆตอนนี้คือไม่สามารถใช้ไม้กวาดได้เลย
อืม
อืม
โอเคค่ะ
ก็นั่นล่ะ
เข้าใจแล้วครับ
เดินไปทางนั้นนะ แล้วก็จะเจอหิน คุณก็ข้ามศาสตราจารย์แนะนำให้เป็นปีนขอบ ฝั่งด้านซ้าย เพื่อข้ามไปจะลื่นน้อยกว่าฝั่งด้านขวา อืมแล้วก็เดินไป ตรงไปคุณก็จะเห็นซุ้มที่เขียนว่าฮอกมีดใช่ไหมคุณก็ลงไปที่หมู่บ้านฮอกมีดแล้วก็เดิน แต่ทีนี้ต่อจากนั้นคุณจะต้องสุ่มมาแล้วล่ะว่าคุณจะเดินไปทางไหน อาจารย์ยังไม่ได้เดินไปทางหมู่บ้านฮอกมีด ที่เป็นเชื่อมกับปราสาท Hogworlds นะ อืมคุณอาจจะต้องสำรวจเอา
รับทราบครับ
อืมประมาณนี้ล่ะก็ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนติดต่อคุณมาว่าเออมันไปยังไงหรืออะไรก็นี่ล่ะทางนี้นะ
อ่า
ก็ที่ศาสตราจารย์พามานะอืม
ไหน
ตรงนี้
สะพานนี้เหรอหู ไกลอยู่นะ
ก็เลยหลงป่าทีนี้หลงป่า เด็กสองคนก็ไป เอาไว้พอ
เขาบอกว่าต้องปีนขอบสะพานใช่ไหม
เจอเทลอ้วนอ่ะก็เลยพร้อมที่จะ
ขอบสะพาน
กินเข้าไปเอ้ยฉัน
ทางนี้ก็มีหินต้องไปทางนี้หรือเปล่า
รู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิ
ทางนั้นมัน
น่าจะใช่นะ
คิดอะไรอยู่
เหมือน ต้องตกอย่างเดียวเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูก่อน
อ๋อ
ปีนข้ามสะพานเหรอ
ไอ้เหี้ยปีนไงวะ แป๊บนะเดี๋ยวพี่ลองดูก่อน เฮ้ย หูยเหี้ย
ต้องปีนงั้นเหรอ
ก็คงต้องอย่างนั้น
ตายสิ
อาจจะต้องค่อยๆนะ เชี่ยเอ้ย
เออ
อ่
วาง
ฉันถอดผ้าคลุม
า
โตก
ก่อนแล้วกัน
ฮึบ
ระวังนะ
เธอก็ด้วยน่ะ
ค่อยๆนะระวังตก
ไม่เป็นไรฉันชินกับที่สูงแล้วนะ
ฮะชินอะไรวะ
โอ้
มึงเป็นสไปเดอร์แมนเหรอวะ
แล้วสุดท้ายบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นเด็กสอง
สองคนนี้ชิลเกิน
กลายเป็นของเด็กสองคนนั้น และเด็กสองคนนั้นก็ได้ ตายอยู่กลางป่า
ไปทางนู้นใช่ไหม
น่าจะใช่นะพี่คิดว่าน่าจะมีทางหรือเปล่า
ขออีกทีได้ไหม
เดินไปดูก่อนก็ได้นี่หรือเปล่า
ก็ไปทางนั้นไม่ใช่เหรอ
ปราสาทมาทาง
ปราสาทอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
โน้นต้องไปทางนี้อะ
นั่นไงโถ
เออ
ทางนี้
เขาบอกให้เรา
แป๊บนะ
เห็นมันน่า
คือไป
ไปไหน
สนใจก็เลยอยากไปดู
ปราสาท
ไม่รู้จักทาง
Hogworlds ทางนี้เหรอ แล้วเส้นทางแม่งไกลเกินเดินมาเป็นกิโลแล้วเนี่ย
มีคนให้ดอกไม้หนูทุกวันด้วยนะ
เอ๊ะเพื่อนเหรอ
เขาบอกเป็นเพื่อนเขาพูดอย่างนั้นนะ
อืม
แต่แบบก่อนเข้าหอเขาก็จะให้ดอกไม้ทุกวันทุกวันทุกวันอะ
อืมเขาไม่ได้ฝากเราไว้เฉยๆใช่ไหม
ก็เขาก็พาหนูไปปลูกดอกไม้ด้วย
อืม เอ้ยทำไมเขาโรแมนติกจังเลยนะ
อย่างนั้นเหรอเขาขี้แกล้งอ่ะ
เอ้าก็
ล่าสุดล้อเล่นกับ ความเป็นห่วงของหนูอีกต่างหาก
เขาอาจจะแสดงออกไม่ค่อยเก่งหรือเปล่า
แต่ว่า แล้วพี่ได้ไปงานวันสุดท้ายหรือเปล่า
คานิวาลเหรอ
ได้ไปมาหรือเปล่า
อืมไปมานะ
หนูก็ไป
โหใหญ่มาก
พี่เห็นหรือเปล่า
หืม อะไรเหรอ
เห็นหรือเปล่าแบบเหมือนตึกกำลังประกอบน่ะ
อืม
ใช่ตึกหนูกำลังประกอบของพี่ เสร็จแล้ว
อ๋อพี่เสร็จสักพักแล้ว
อ๋อเหรออ่ะของหนูสินะ
อืม ใช่ เราเสร็จช้านะ
เอ๊ะ แปลกๆนะ
อ๋อเอาเปล่าก็เราเสร็จช้าไม่ใช่เหรอ
พูดแปลกๆนะ
อ๋อเหรอโอเค ช่างมันเถอะ
ปล่อยผ่านเนาะ
อืม <laughs>
พูดเหมือนมาดามเลยอ่ะแปลกใช่ไหม
เออ
มาดามก็พูดแบบนี้ตอนเรียนอ่ะ
ผม อย่าไปโทษมาดามเลยมันเป็นที่พี่เอง
มาดามบอกว่า อย่าไป หาจับไม้กายสิทธิ์คนอื่นใต้โต๊ะมั่วนะ ของคนอื่นเขาอาจจะใหญ่และยาวและแข็งตัวไม่เท่ากันเขาพูดแบบเนี้ย
เออ เดี๋ยวพี่จะลองส่งจดหมายหาเพื่อนพี่ดูนะว่าจะส่งถึงไหม
อ๋อเอาเลย
อืม หวังว่าจะส่งถึงเธอนะ อีลิท อ้าวไม่ถึงส่งไม่ถึงอะ
อ้อนกฮูกฉอชนสินะ
โอ้ พี่ชัก จะเป็นห่วงเขาซะแล้วสิ หวังว่า เขาจะมาถึงอย่างปลอดภัยนะ
เห็นประจักษ์แล้วฉันเห็นทุกอย่าง
เขาคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ฉันไม่เห็นด้วยซ้ำ
เห็นไหมบอกแล้วอะ
คงจะ
ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว
ปลอดภัยดีไม่ได้เป็นอะไรหรอกพี่ก็อย่าคิดมากเลย
โอ้ก็ นิดนึงน่ะพี่แค่เป็นห่วงเขา อาจจะ
อะ
เจอกัน ก็ได้น่ะเขาอาจจะมาถึงแล้วก็ได้แต่ว่าอาจจะ
แต่ผู้ชายผู้หญิงนะ
เอ่อ ผู้หญิงนะ
อ๋ออย่างนั้นสินะ เป็นห่วงเขามากเลยสินะ
ใช่ ก็
อื
เป็นห่วงนะ
ม มีจดหมายด้วยกันหรือเปล่า ไปปลูกดอกอะไรมาด้วยกันหรือเปล่า
เอาเอาเปล่านะ ก็เพื่อนกันนี่แหละแค่แบบ
อ๋อ
เป็นห่วงเขา
พูดจากระตุกกระตักชะมัดไม่มีพิรุธเลยแม้แต่นิดเดียวอืมอืมอืม
นี้ก็แค่เป็นห่วงเพื่อน
อ๋ออย่างนั้นสินะ อืม <laughs> หนูอยากรู้บ้านเราอยู่ไหนอ่ะ จะมีบ้านเราหรือเปล่าแล้วบ้านเรายังอยู่หรือเปล่า
นี่ก็ต้องมีสิถ้าเป็น Hogwarts ก็ต้องมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่า มันจะปรับเปลี่ยนไปแบบไหนนะเอาไม่สิ
อ๋อ
หมายถึงว่าย้อนกลับไปเป็นแบบไหนนะ
แล้วบ้านเราจะมีอพาร์ตเมนต์เหมือนเดิมหรือเปล่า จะมีปลาให้ดูหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่า อาจจะใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะ